เคทุกคน โอเคครับทุกคนณวันนี้เราจะมาสุ่มเจ้านี่กันสิบกล่อง มา สาม สอง หนึ่ง เอาเลยไหมหรือว่าหนึ่งกล่อง หนึ่งกล่องดีกว่า มา เปิดหน่อยสิจะได้อะไร ฟึบ ได้แฟนแมนครับ โอ้ทำไมอ่ะเนี่ยเดี๋ยวเอาแฟนแมนไปด้วย คลิปนี้ไม่มีรีวิวนะครับบอกไว้ก่อน กล่องที่สอง ฟึบ แฟนแมนอีกแล้ว แป๊บนะหนึ่ง เปิดได้สิบกล่องพอดีไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบผมจะเก็บไว้กล่องหนึ่งโอเคเปิดเลยสิบกล่อง ได้ไหม ไม่ได้พอนะ เฮ้ย โอ้ ได้ลาดแฟนแมนมาโคตรเยอะเลยทุกคน ลาดแฟนแมนอย่างเยอะ แต่ผมเหลือกล่องแฟนแมนไว้กล่องหนึ่งนะฮะ จะเก็บไว้สะสมมานะ ก็ผมได้ลาดแฟนแมนมาไม่รู้ประมาณกี่ตัวไม่รู้เดี๋ยวไปขายที่ตลาดนะก็ว่าขอไว้เท่านี้นะครับ ผมเสียเงินไปห้าพัน gem นะ ได้อะไรกลับมาก็คือได้แฟนแมนกลับมา สิบกว่าตัว เอาไปทำไม แล้วก็มีตัวผู้หญิงใหม่ด้วยนะฮะ นี่นะ นี่มีตัว Militant Mutant Toilet แล้วก็ อาชีพ Mutant Toilet นะ ซึ่งก็น่าสุ่มเหมือนกัน เดี๋ยวจะหาเวลาไปสุ่มนะ ก็เอาว่าเดี๋ยวไปขายที่ร้านก่อนนะครับ บ๊ายบาย ไปเจอคลิปต่อไปครับ